สวัสดีค่ะ นี่ยายจอยสิพามาเบิ่งบักองุ่นเพื่อนบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง กำลังสิงาม กำลังสิดก เห็นบ่พี่น้อง ยายจอยเลยมั้ง ดก ดกดิพี่น้องจ๋า เห็นบ่ ดกคักบ่ บักองุ่นนี่พี่น้อง นี่ ดกคักบ่ ดกคักเด้เนาะ นั่นนี่เห็นบ่ ดก ดกเด้พี่น้องจ๋า นี่ พันธุ์พื้นเมืองเด้นี่พี่น้อง บักองุ่นนี่พันธุ์พื้นเมืองนะค่ะเด้อ เว้าเรื่องความดกนี่บ่ต้องห่วง พุ้นกำลังสิเป็นหน่วยเต็มอยู่ เห็นบ่ ยุ่มอยู่ยุ่มหยางอยู่พี่น้องเห็นบ่ บักองุ่น หลายอีหลี ดกเต็มอยู่ แม่พี่น้องเห็นบ่ มันคาใบมัน เห็นบ่ ลาวบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับยายจอยล่ะ ลาวบ่แพงเด้อ ลาวให้ยายจอยมาถ่ายได้ตลอดเลย เห็นบ่ เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกันเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ ยามยางอยู่ บักองุ่น องุ่นพันธุ์พื้นเมืองเด้อค่ะน้อง พันธุ์พื้นเมือง มันสิมีเม็ด ส้มๆ หวานๆ พี่น้อง เห็นบ่ ไงพี่น้อง ย่อยยามย่างอยู่ เห็นบ่ เพียอันหนึ่งอีกเห็นบ่ บักองุ่นเลยพี่น้อง ลาวบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ บ่ได้ฉีดยงฉีดยาหยังเด้พี่น้องจ้ะ บักองุ่นต้นเดียวเด้อพี่น้อง ข้างในเราก็ปลูกดอกไม้ใส่ ปลูกดอกไม้ใส่นำ ดกคักดกแน่ เห็นบ่ บักองุ่นต้นเดียวยายจ่อยพามาเบิ่งต้นมัน นี่พี่น้อง เจ้าสะออนบ่ เห็นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ นี่ต้นมันพี่น้อง บักองุ่นต้นเดียวเด้นี่ เป็นตั้งแต่เหง้าขึ้นมาเลย นี่ เป็นตั้งแต่เหง้า เห็นบ่ มัน ทางในเหง้ามัน ดกอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ดกคักดกแน่ องุ่นต้นเดียว ลาวก็ปลูกดอกไม้ใส่พี่น้อง เขี้ยบักยาวเลยเด้พี่น้องจ้า เขี้ยบักยาว เพีย มันเลยมาฮอดพี้แล้วไป เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่พี่น้อง เห็นบ่ บักองุ่นเด้อพี่น้อง องุ่นพันธุ์พื้นเมือง บักองุ่นต้นเดียว ต้นเดียวนี่ดกคักดกแน่ ยามมันสุกยายจอยก็มาตัดเอาดิพี่น้อง เราสิบอกมาตัดเอาเลย ยายจอยก็สิมาตัดเอาทีละพวงสองพวงไปกินนะพี่น้องเนาะ มันสิมีเม็ดไหมพี่น้องเป็นพันธุ์พื้นเมืองเนาะค่ะเนาะ เรามีสองเหงาเงาหนึ่งอยู่ในบ้านแล้ว ดกเต็มอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นปะ ดกคักดกแน่ ดกนี่บ่ต้องห่วงเลยความดกของมัน ดกอีหลี อยู่ใต้ใบเอามีอย่างนี้พี่น้องมีตั้งแต่บักองุ่น อยู่ใต้ใบมันไหม เป็นเงาเป็นเงาอยู่ โอ้ยโอ้ยกล้องข่อย โอ้ยอยู่ใต้ใบมันไหมพี่น้องเห็นปะ มันอยู่สูงยายจอยแต่ว่าถึง เนี่ยเห็นปะ ที่น้ำไตบอกไตใบ เต็มอยู่ที่พี่น้อง อยู่ใต้ใบ เห็นบ่พี่น้อง หลายคักหลายแน่ ละงุน เอาใบปก <laughs> เห็นบ่
Schlafen.
สวัสดีตอนเช้าพ่อบ้านกลับอยากทำงานเลยพี่น้องเด้อ6 โมงเช้า เฮ็ดข้าวกายย่ำคืนยายจอยมาทายย่ำเช้าเนาะกันเนาะ
Mami muss ich Auto nachgehen oder Haus stehen lassen?
เอาเต้นแล้วก้น มันพี่น้อง เนี่ย หลายคักบ่บักองุ่น เต็มเลยพี่น้องจ๋า องุ่น เงาเดียวดิพี่น้องเงาเดียว เงาเดียวดิบักองุ่นเงาเดียวเด้อ เงามัน เป็นตั้งแต่เงาขึ้นมาเลยเด้พี่น้องจ๋า อีกจักหน่อยก็ยายจอยก็มาตัดเอาไปกินพี่น้อง วันนี้สิพามาเมืองบักแอปเปิลน้อยวันนี้พี่น้อง แอปเปิลน้อยเห็นบ่ ดกคักอีหลีเด้พี่น้อง แต่ละพวงแต่ละงา มีอยู่สามต้นอยู่ข้างบ้านยายจอยอีสานฝรั่งนี่ล่ะ พี่น้อง เห็นบ่ความดกของมัน นี่ ดกคักอีหลี ดกคักดกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งโลดนี่ นี่ต้นที่หนึ่งเด้อพี่น้อง เจ้าสิว่าจั่งใด นี่อีกต้นที่สองพี่น้อง แอปเปิ้ลน้อย ดกคักบ่เจ้าว่า เห็นบ่ ดกย่อยยามย่างพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นพวงเลย แอปเปิ้ลน้อยนะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด ดกบ่ดก แหงนจนคอแหงนพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มันดกอีหลี แต่ละพวง แต่ละพวงเลย แอปเปิ้ล พี่น้องเอ้ย ดกคักบ่ ดกอีหลีเด้ มีอยู่สามต้นพี่น้อง จักหน่อยนี่มัน ให้มันสุกก่อน ให้มันแก่ก่อน ยายจอยสิมาปิดไปกิน ปิดกับอันน้ำพริกเกลือไหมพี่น้อง แจ่วเกลือ แจ่วเกลือไหม มันจะออกส้มๆ เนาะ ส้มๆ หวานๆ กรอบๆ พี่น้องนี่ มื้อน้อยๆ พอกัดคำกัดคำเลยพี่น้องจ้ะ นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นก็บ่ใหญ่เด้พี่น้อง ต้นน้อยๆ หนึ่งเด้ น้อยๆ ต่ำๆ นี่ต้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เป็นบ้านยายจอย อยู่ติดบ้านนี่ล่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดับให้ยายจอยนำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ